โอ้ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนว้าวันนี้เราก็มีของเล่นโมเดลสัตว์ใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นประเภทสัตว์เลื้อยคลาน ให้ลองมาดูกันก่อนดีกว่าว้าวโอ้โห my god นี่คือ กิ้งก่านะครับ โอ้นี่สีส้มแล้วก็ สีเขียว ดูหน้าตาเขาสิทุกคนสวยงามไหมล่ะ โอ้ my god ตัวที่สองแทนแทนนี่กิ้งก่า โอ้โห สวยมาก นี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สามกิ้งก่าตัวนี้โอ้โหลายเป็นตุ่มเลยนะ ว้าว โอเค สามตัวแล้วนี่ตัวที่สี่ด้วยนี่เหมือนกันกับตัวนั้นไหมไม่เหมือนตัวนี้มี สันสูง ดูสิทุกคน ว้าว my god เดี๋ยวเราเอากิ้งก่าไปปล่อยที่ต้นไม้ดีกว่า นี่อย่าไปจับไว้ที่ต้นไม้ หนึ่งตัว สองตัว โอ้ อีกตัวหนึ่ง สามตัวแล้วนะ นี่ตัวนี้มีสองตัว โอ้โห ดีเลย โอ้เหมือนมากเลยทุกคนโอเควันนี้ก็ลาไปก่อน นะครับไปเจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยกัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ว้าวโอเคบ๊ายบาย